Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะอยู่กับหน้าค่ายของ AMBPRO แปดแปด เหมือนเดิมครับผมนะครับเนาะอ่ะเตรียมทุนมาที่ สี่พัน ท่านผู้ชมนะขอดู step แล้วกันถ้าข้างไหนมาทุ่มข้างนั้นก่อนแล้วกันไม้แรกท่านผู้ชมนะ อ่ะมาดิ ทำสีหน้าตึงเครียดอยู่ได้เอา โอ้โหหกแต้มว่ะ เชื่อเฮิบเชื่อเฮิบโอ้ยปอกเก้าโอ้โหแม่งใจชอบน้ำเงินนะบอกตรงนะ ใจชอบน้ำเงินมากนะผู้ชมนะ แต่ว่าก็ดูจากอาการเหมือนแดงจะไหลนะช่วงนี้ผมมาบ่อยนะผู้ชมนะในห้องที่ว่าเขาไพ่ใหม่นะผู้ชมนะอ่ะโอเคครับผมก็ตอนนี้เหมือนจากแดงจะไหลต่อผู้ชมนะขอตามแล้วกันมาเอาให้แม่งสุดสุดแถวหกแถวเลยผู้ชมนะ ตอนนี้มันมาแล้วสามไม้สุดแถวมันจะมีทั้งหมดหกไม้นะผมขอตามจนสุดแถวแล้วกัน ขอตามจนสุดแถวแล้วค่อยตัดนะผู้ชมนะ วันนี้มันมาบ่อยมากนะลักษณะแบบนี้คือว่าเขาไพ่สุดแถวทั้งหกแถวอะแล้วมันตัดคอขึ้นบ่อยมากโอ้โหเกือบทั้งวันนะบอกเลยผู้ชมนะ เอามาดิ เอามาดิ เอามาดิเจ็ดแต้มครับผมยังไงโอ้โหเสร็จเราดีเพื่อน มาแบบนี้ก็โดน เหมือนมันไม่เต็มใจยังไงไม่รู้ผู้ชมนะดูจากสีหน้า ทำปากขมุบขมิบโอ้ยอ่ะมา จะไหลให้สุดแถวเหลืออยู่สองไม้ผู้ชมนะที่ว่าแดงจะสุดแถวนะก็จะขอตามไปก่อนแล้วกัน ไม้นี้ขอแบบทุกจุดแล้วกันนะผู้ชมนะทุกจุดที่มันให้ให้ใส่ได้แล้วกันมา เอาไปทุกจุดเลยครับผมอ่าไพ่คู่สักดอกก็คงจะคุ้มอยู่นะ ใส่ไปอีกครับผมโอ้โหเหลือสามร้อยใส่ไม่ทันนะผู้ชมนะ มา มาดิ โยกย้ายอยู่นั่นล่ะเออมาศูนย์แต้มต่อหนึ่งแต้มยังไง อย่าสูงนะเออโอ้โหแม่งสูงเร็วนี่ไงล่ะครับเรียบร้อยโอ้โห ป๊อกแปดนะผมโอ้โหไม่น่าเชื่อนะว่าป๊อกแปดต่อเจ็ดแต้มผู้ชมนะเราจะได้โบนัสด้วย เอื้อนี้แปลกนะมันห่างกันแต้มเดียวปกติมันจะไม่ได้นะผู้ชมนะ หรือว่าผมเพิ่งสังเกตวะ อ่ะไม้นี้ขอเบาๆแล้วกันนะผู้ชมนะเบาๆแล้วกันนะผม มันเป็นไม้ที่ว่าไม้ไหลสุดท้ายผู้ชมนะเพราะว่าตอนนี้ทั้งหมดนะเอานับเข้าไพ่หลักแล้วกันเขาไพ่ล้นแมปอย่าเพิ่งไปมองนะนับเข้าไพ่หลักหนึ่งสองสามสี่ห้าตอนนี้มาห้าแล้วไม้ที่หกคือลงปุ๊บผมจะตัดแล้วถ้ามันมาจริงนะ มาบ่อยมากนะบอกเลยว่ามาสุดแถวหกแล้วก็ตัดขึ้นอ่ะบ่อยมากครับผม มา มาเอาเหมือกันนะผมเหมือกันเอาสองแต้มยังไงปอกมาไม่ปอกว่าห้าแต้มไม่ดึงด้วยเอาดิไม่ดึงด้วยไม่ดึงด้วยเรียบร้อยสวยงามโอ้โหแม่งจับกินคุณผู้ชมนะ สังเกตได้เลยนะถ้าเกิดว่าแดงมันไม่ดึงสู้ใบสามชมนะแม่งรอกินอย่างเดียวนะ นอกจากน้ำเงินมันจะปอกเก้า ถึงแดงจะไม่ดึงคุณผู้ชมนะ แดงจากเอ้น้ำเงินจะก้าวหลังขออภัยครับผม อ่าโอเคครับผมสุดแล้วปาดคอมังกรครับผมนี่ดูจังหวะปาดคอมังกรสักหน่อยแล้วกันท่านผู้ชมนะ มาปาดคอเลยครับผม เพราะว่าเขาไพ่ของว่าเขาไพ่ใหม่ท่านผู้ชมนะลักษณะนี้มันจับจุดยาก จริงๆนะคือว่ามันต้องเดาอย่างเดียวท่านผู้ชมนะคือเทคนิคอะไรก็ใช้งานกับมันไม่ได้เลยเด็ดขาดนอกจากจะสี่แถวขึ้นไปท่านผู้ชมนะจะพอจับจุดได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยแม่งเก้าอ่ะ เฮ้ยเออบอสสวย ยังไงใบสาม ใบสามยังไงยังไงโดดีโอ้โหเจ็ดต่อหกสวยงามโอ้โหแม่งห้องไม่น่าเล่นโบนัสนะผู้ชมนะหกต่อเจ็ดแต้มนะคือว่าห่างกันแต้มเดียวนะมันห่างกันเบาเกิน อ่าโอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ติดอยู่ที่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าครับผม เอาเรื่องว่ะเฮ้ย บอกตรงนะว่าเอาเรื่องผู้ชมนะ เอาดิเอาก็เอาเหมือนกันดิ เอารอดไม่รอดก็ไม้นี้แหละผู้ชมนะถึงว่าเราพลาดไปอย่างน้อยเราก็มีกำไรอยู่ดีผู้ชมนะ มันตึงเครียดมากเลยนะห้องนี้ผู้ชมนะดูจากอาการดูจากสีหน้าเขาผู้ชมนะ สี่แต้มมาเพื่อนยังไงเอ้าบอดไปสวยบอดไปเออปอกแปดโอ้โหไพ่คู่สองด้าน โอ้โหแม่งพลาดได้ไงวะ ถ้าห้าร้อยอย่างละจุดอย่างละจุดนะผู้ชมนะโอเคแล้วผมผมก็เอาแค่นี้แหละนะผู้ชมนะไม่ขอต่อแล้วกันถอยทับทันทีนะผู้ชมนะก็โอเคผมก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ